เรื่องราวต่อไปนี้เป็นเพียงเรื่องเล่าเท่านั้น ขอให้รับฟังกันเพื่อความบันเทิง และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันด้วยนะครับ แรงสังหรณ์ เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของผู้ใช้นามสมมุติว่าคุณอ่อนที่ได้ประสบพบเจอมาเมื่อราวๆสิบปีก่อน เกี่ยวกับลางสังหรณ์สยอง ที่ทำให้ได้เห็นคนปกติธรรมดา มีสภาพราวกับคนตาย ก่อนที่จะเกิดเหตุสลดขึ้นจริงๆโดยคุณออนเล่าเอาไว้ว่า ฉันเป็นอาของหิมะ สาวน้อยวัยสิบเก้าผู้เกิดที่แคลิฟอร์เนีย ในวันที่หิมะตกโปรยปรายจนเป็นที่ฮือฮา เพราะดินแดนนั้นไม่เคยมีหิมะตกมาก่อน อย่างน้อยก็ตามที่คุณยายวัยแปดสิบได้บอกกับฉันไว้เช่นนั้น พอหิมะอายุได้ขวบกว่าๆฉันก็เรียนจบปริญญาตรี แล้วตัดสินใจเรียนปริญญาโทที่สหรัฐอเมริกาต่อ ส่วนพ่อแม่ของหิมะ ก็พาหิมะกลับมาปักหลักที่เมืองไทย จนฉันเรียนปริญญาโทจบ ก็ตามมาอยู่กับหิมะที่บ้านที่กรุงเทพ ในอีกสองปีหลังจากนั้น หิมะเป็นหลานที่มีความผูกพันกับฉันมากตั้งแต่เด็ก จนถึงทุกวันนี้ที่เธอเรียนมหาวิทยาลัยปีสองแล้ว หิมะมีเพื่อนฝูงมากมายเพราะเป็นคนร่าเริงแจ่มใสและร่ำรวยอารมณ์ขัน หลานสาวของฉันคนนี้ชอบพาเพื่อนๆมาที่บ้าน บางทีก็มาทำงานกลุ่ม บางทีก็มาสังสรรค์กัน ซึ่งฉันก็จะรับหน้าที่ทำอาหารเลี้ยงเด็กๆเหล่านี้ แล้วเรื่องก็เกิดขึ้นในบ่ายวันหนึ่ง วันนั้นหิมะพาเพื่อนที่ชื่อว่าเป้ยมาที่บ้าน ซึ่งเป็นวันที่ฉันหยุดงานเพราะไม่สบาย พอเด็กทั้งสองเข้าบ้านมา หิมะก็เดินนำเป้ยมาสวัสดีทักทายฉัน ขณะที่ฉันนอนเอาผ้าขนหนูห่อน้ำแข็งโปะหน้าผากอยู่ที่โซฟา ฉันหรี่ตามอง ยกมือรับไหว้เป้ย ใจก็รู้สึกว่าเด็กสาวที่ชื่อเป้ยที่ยืนอยู่ตรงหน้านี้เป็นเด็กที่รูปร่างหน้าตาสวยงามน่ารักดี แต่มีอะไรบางอย่าง ที่กวนใจฉันพิกล ในตาดำของเป้ยนั้นดูกลมโตเกินไป หรือว่าเธอใส่เลนส์บิ๊กอาย จึงทำให้ตาดูโตเกินจริง อีกทั้งไม่รู้ว่าเป็นเพราะแสงในบ้านตอนนั้นหรือเปล่า ที่ทำให้ใบหน้าของเธอดูขาวจัด ดูเผือกผิดปกติ ราวกับไม่มีสีเลือดฝาดบนใบหน้าเลย แล้วรอยยิ้มนั่น ฉันมั่นใจว่าฉันเห็นฟันของเป้ยมีสีแดงๆ เหมือนมีเลือดจางๆเปรอะอยู่เต็มปาก ในใจฉันตอนนั้นสรุปได้ว่าเธอสวย แต่เหมือนสวยแบบผีดิบ ดูน่ากลัวยังไงไม่รู้ เป้ยอวยพรให้ฉันหายไวๆ ด้วยน้ำเสียงที่เบาหวิวและแหบแห้ง ท่าทางของเธอดูแข็งๆกระตุกกระตุก โดยเฉพาะเวลาเดิน จะดูกระตุกกระตุกจนผิดปกติอย่างเห็นได้ชัด อีกทั้งเวลาที่เป้ยหันศีรษะ ก็มีท่าทางราวกับว่าคอจะหลุดออกจากบ่ายังไงอย่างนั้น แต่ก็แปลก ที่หลานสาวของฉันไม่ได้มีท่าทีแปลกใจกับลักษณะที่ฉันรู้สึกว่ามันดูผิดปกติของเป้ยเลย หรืออาจจะเป็นเพราะเป้ยเป็นอย่างนี้อยู่เป็นปกติจนทุกคนชินแล้วก็ได้ เพียงแค่ฉันเพิ่งจะเคยเจอกับเป้ย จึงยังไม่ชินกับลักษณะของเธอแค่นั้นเอง พอตกเย็นใกล้พลบค่ำ หิมะก็พาเป้ยมาลาฉันกลับบ้าน เพราะถ้ามืดค่ำแล้วจะกลับลำบาก ตอนนั้นเอง มีจังหวะหนึ่งที่หิมะเดินไปเข้าห้องน้ำ โดยทิ้งเป้ยให้นั่งอยู่กับฉันตามลำพัง แต่สายตาของเป้ยนั้น มองเหม่อข้ามตัวฉันไป และแววตาของเธอที่ฉันเห็นนั้น มันดูไม่ใช่แววตาของคนปกติเลย มันดูเย็นชืด ไร้แววตา เหมือนตาของคนตายยังไงอย่างนั้น พอเห็นอย่างนั้น ฉันก็รู้สึกขนลุกและสยองหน่อยๆ แต่ก็นึกขันตัวเองที่คิดอะไรไปอย่างนั้น คิดราวกับว่าเพื่อนของหลานเป็นผีไปเสียได้ จนพอหิมะไปส่งเป้ยที่ป้ายรถเมล์เสร็จแล้วกลับมาที่บ้าน ฉันก็บอกกับหิมะว่า เพื่อนของเธอดูน่ากลัวแปลกๆ แล้วฉันก็บรรยายลักษณะที่ฉันเห็นให้หลานฟัง หิมะก็หัวเราะ แล้วบอกว่า คุณอาคิดมากไปเอง อาจจะเพราะคุณอาไม่สบายก็เลยเบลอๆและมองเห็นอะไรเพี้ยนไปหรือเปล่า เป้ยออกจะน่ารักดี ตาก็ไม่ได้โตอะไรขนาดที่คุณอาว่าสักหน่อย ผิวก็ไม่ได้ขาวไปกว่าคนปกติ และที่สำคัญ ฟันของเป้ยก็ไม่ได้มีสีแดงๆอะไรติดอยู่ด้วย ฟันขาวสะอาดปกติเลย แถมเวลาเดินเวลาขยับท่าทางอะไร ก็ไม่ได้กระตุกด้วย เป็นคนธรรมดาไม่มีอะไรผิดปกติสักหน่อย แล้วหิมะก็เอารูปถ่ายของเป้ยที่เพิ่งถ่ายไว้ได้ไม่นานมาให้ฉันดู ซึ่งเป้ยในรูปกับเป้ยที่ฉันเห็นในวันนี้นั้น ก็พอดูรู้ว่าเป็นคนเดียวกัน แต่เป้ยในวันนี้ดูแปลกไปกว่าในรูปพิกล แต่หลานสาวฉันกลับบอกว่า เป้ยวันนี้กับเป้ยในรูปเหมือนเดิมเป๊ะ ไม่มีอะไรดูต่างไปเลย ฉันก็เลยเริ่มคิดกับตัวเองว่า ฉันอาจจะเพี้ยนไปเพราะจับไข้อยู่จริงๆก็เป็นได้ แต่แล้วสามวันต่อมา ซึ่งเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์นั่นเอง ฉันก็ได้คำตอบในสิ่งที่มองเห็น สุดสัปดาห์นั้น หิมะขอพ่อแม่ไปเที่ยวน้ำตกกับเพื่อนๆ ไปกันประมาณสิบกว่าคนเลย โดยเช่ารถตู้ไปกัน แต่อยู่ๆ ฉันก็ใจหายวูบ แล้วคำว่าอุบัติเหตุก็ผุดขึ้นมาดังก้องอยู่ในหัว แต่ก็ไม่กล้าบอกใครออกไป เพราะกลัวว่าทุกคนจะกังวล และหลานสาวจะหมดสนุกกับการไปเที่ยวเสียก่อน จึงได้แต่บอกให้หลานใส่สร้อยพระเอาไว้ และระวังตัวให้ดีๆ เพราะฉันเป็นห่วงมาก โชคดี ปลอดภัยนะลูก ฉันพูดย้ำแล้วย้ำอีกจนหิมะหัวเราะ ซึ่งหิมะก็รับคำเป็นอย่างดี แต่แล้วเย็นวันนั้น พวกเราก็ได้รับข่าวร้าย รถตู้ที่หิมะนั่งไปเที่ยวกับเพื่อนๆ เกิดอุบัติเหตุ แต่ในข่าวร้ายนั้นยังพอมีเรื่องโชคดีอยู่เล็กๆ เพราะว่าเป็นหิมะที่เป็นคนโทรมาแจ้งพวกเราเอง เธอบอกว่าเกิดอุบัติเหตุจริงๆ มีรถกระบะพุ่งข้ามเลนมาชนข้างรถตู้ทางด้านขวา ซึ่งจุดที่ได้รับการปะทะแรงที่สุด ก็คือตรงที่เป้ยนั่งอยู่พอดี เพื่อนๆของหิมะแข้งขาหักกันหลายคน ตัวของหิมะเองก็หัวแตกเย็บห้าเข็มและไหล่หลุด ส่วนเป้ยนั้น เสียชีวิตคาที่ โดยสภาพของเป้ยก็คือ คอหักจนหมุนได้รอบ แขนขาและซี่โครงหัก ตาของเป้ยเบิกโพลง มีเลือดไหลออกทางปากและจมูกเต็มไปหมด พอได้ยินหลานสาวบอกดังนั้น ฉันก็นึกถึงภาพที่เห็นในวันที่เจอเป้ยขึ้นมาทันที ตอนนั้นฉันรู้แล้วว่า นั่นคือลางสังหรณ์ กล่าวคือ ฉันเห็นเป้ยในสภาพที่เธอตายนั่นเอง ซึ่งจนถึงทุกวันนี้ ฉันยังกลัวเธออยู่เลย กลัวจนไม่กล้าที่จะอยู่คนเดียว ภาพของเป้ยที่ฉันเห็นที่บ้านยังติดตา แม้ว่าฉันจะไม่ได้เห็นเธอตอนที่เสียชีวิตก็ตาม หิมะบอกว่า เป้ยไม่เคยใส่บิ๊กอาย ไม่เคยอมลูกอมสตรอเบอรี่หรืออะไร ที่จะทำให้ฟันมีสีแดงติดอยู่ ทุกอย่างที่ฉันเห็นในวันนั้น เป็นไปด้วยแรงสังหรณ์แท้ๆ ที่ไม่ว่าฉันจะนึกถึงเรื่องนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่ ก็ต้องขนลุกขึ้นมาทุกครั้งจริงๆ หากรับฟังและพึงใจ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ